อ่ะมาว่ากันต่อ อ่าสำหรับอนัตตลักขณสูตรซึ่งอนัตตานะได้เล่ามาแล้วว่า ท่านในมุมมองมองในมุมว่าความเป็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวตนนี่คือมันบังคับไม่ได้นะซึ่งท่านก็ได้เล่ามามาในต้นคลิปแล้วในในต้นในไอ อี พี ที่แล้วเนี่ยว่า รูปเนี่ยคือขันธ์ห้าเนี่ย เป็นอนัตตา รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตานะคือขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอนัตตาคือมัน เอ่อถ้าแปลตามตามตามศัพท์ก็คือแปลว่าไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตน ถ้าแปลตามเหตุของมันก็คือมันบังคับไม่ได้อ่าเนี่ยนี่คือตัวสรุปมาจาก อี พี ที่แล้วนะ ท่านก็ไล่มาว่าอ่ามันเป็นอนัตมันเป็นอนัตตานะมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ของเราอย่างไงก็ว่ามาแล้วนะไปฟัง อี พี ที่แล้วในต่อมานะคราวนี้ ท่านก็บอกมาดูต่อไปว่าเอ้าท่านแล้วพวกเธอจะสำคัญมั่นหมายว่าอย่างไรล่ะอ่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยง แล้วก็ถ้าเป็นสำนวนไทยก็บอกไม่เที่ยงพะยะค่ะเนี่ยอ่า หรือว่ามันไม่เที่ยงแล้วเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะอย่างนี้นะอ่า เป็นทุกข์พะยะค่ะอย่างนี้นะอ่า อันนี้คือสำนวนของไทยแต่ว่าอ่ามันเขียนเยอะเกินไปแล้วก็มันเป็นภาษาไทยจริงๆแล้วเขาไอ เดี๋ยวจะเล่าจะอ่านพระสูตรให้ฟังก่อนแล้วก็จะมาแปลให้ฟังเป็นเป็นทีละแถวทีละแถวไปตามอ่าแปลตามบทความนะ อันนี้เป็นวรรคที่สองในในบทนี้นะเป็นบทเป็นในไอ้สูตรนี้เป็นเป็นบทที่สองแต่ว่า ตังจริงมัญญถะภิกขเว รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังพันเต ยัมปนานิจจังดุขังวิปริณามธัมมัง ยัมปนานิจจังดุขังดุขังวาตังสุขังวาตินะ ดุขังพันเต ยัมปนานิจจังดุขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังพันตินี่นี่คือความหมายที่ที่เป็นภาษาบาลีนะท่านใดที่เคย ฟังเคย ได้ท่องการแปลพระสูตรในในหลายวัดที่พากันสวดอยู่นะแต่ว่าถ้าท่านใดยังไม่เคยก็ต้องไปหาดูท่านใดที่ยัง ยังไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนก็ต้องขอย้ำว่า พระสูตรนี้นะเป็นพระสูตรที่เทศให้กับโสดาบันนะ เทศให้โสดาบันโสดาบันนี่คือเขาเขามีวิชาสามแล้วนะ โสดาบันคือเขาเห็นทุกข์ เห็นเขาเอาจิตมาไว้ที่กายจนระลึกชาติได้ในในวิชาหนึ่งนะเห็นวาระจิตในวิชาสองแล้วเห็นการเกิดดับในวิชาสามแล้วนะ ท่าน อัญญาโกณฑัญญาท่านบอกว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัมบันตังนิโรธธรรมันติ คือท่านเห็นว่าโอ้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดามันดับไปเป็นธรรมดาคือจิตของเขาเนี่ยเห็นสิ่งนี้แล้ว หลังจากที่ ไอ้ทำธรรมจักขุเนี่ยหรือว่าดวงตาธรรมหรือว่าธรรมจักรกัปปสูตรเนี่ย ผ่านมาสักระยะหนึ่งนะ ท่านก็คิดว่าเห็นเห็นควรแล้วละที่จะมา ที่จะ ไอ้เทศต่อไปเพื่อที่จะคือดูแล้วว่าจิตของปัญจวัคคีย์เนี่ยน่าจะที่จะบรรลุธรรมได้แล้วพอที่จะบรรลุธรรมได้แล้วนะท่านก็จะบอกว่า อ่า ไอ้อนัตตลักขณสูตรเนี่ยคือ ขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นอนัตตานะอ่าเล่าใน อี พี ที่แล้วไปแล้วนะคราวนี้ท่านก็เลย มาเอามาทั้งห้ารูปเลยแล้วก็เอามาถามไปไปทีละอันก็บอกว่า ตั้งจริงมันจะถะภิกขเวรูปัง รูปังนิจจังวา รูปังนิจจังวา นิจจังวาอนิจจังวาตินะคือท่าน ท่านสำคัญว่ายังไงก็คือท่านเห็นเป็นยังไงไอ้ไอ้ไอ้ที่ที่เข้าไปดูในตาดวงตาธรรมของท่านเนี่ย นะทั้งห้าท่านเนี่ย ท่านเห็นเป็นยังไงว่ารูปเนี่ยมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงนิจจังวาอนิจจังวาเนี่ยท่านก็บอกว่าอนิจจังพันเตก็คือไม่เที่ยงพันเตนะ สมัยก่อนนั่นท่านให้เรียก ให้เรียกพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าพันเตนะตอนที่พระพุทธเจ้าไอ้มีประสนประชนชีพอยู่เนี่ยแต่พอท่านก่อนที่ปรินิพพานเนี่ยท่านก็ท่านพระพุทธเจ้าอนุญาตให้เรียกภิก ภิกษุ ผู้ที่อาวุโสกว่าเรียกว่าพันเตนะ ผู้ผู้ที่อาวุโสกว่าเนี่ยคือผู้ที่อายุมากกว่าผู้ที่ผู้ที่บวชก่อนเนี่ยเรียกพันเตแต่ผู้ผู้ที่ ไอ้บวชบวชหลังบวชที่หลังเนี่ยเรียกว่าอาวุโสนะอาวุโสก็แปลว่าผู้มีอายุนะถ้าพูดถึงว่าคือคือเออท่านท่านคือเข้ามาบวชแล้วเนี่ยมีเริ่มมีมีอายุแล้วใน อ่ามีอายุพรรษาในพุทธศาสนานะในในในศาสนาแล้วเนี่ยคือเขาเรียกว่าอาวุโสไม่ใช่อาวุโสภาษาไทยนะที่ว่าอาวุโสแปลว่าแก่กว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะอาวุโสแปลว่ามีอายุแล้วคือมีมีพรรษาแล้วนะในในในพุทธศาสนาเนี่ยความหมายเป็นอย่างนี้นะครับ อาวุโสเนี่ยนะ คราวนี้ท่านก็มาถามนะว่าท่านสำคัญว่ายังไงนี่คือทุกคนนี่มีดวงตาธรรมแล้วนะอันเนี้ย ทุกคนมีดวงตาธรรมแล้วท่านก็ถาม เวลาถามเนี่ยทุกคนก็สามารถจะเข้าไปมีดวงตาธรรมและสามารถจะเห็นเห็นจิตของตัวเองได้แล้วว่า รูปเนี่ยคือรูปรูปเนี่ย ที่เราเห็นว่ามันเป็นก้นๆแข็งๆคือเห็นตัวรูปเราเนี่ยคือร่างกายของเราเนี่ยมันอยู่มีอยู่สี่อย่างนะอยู่ในนี้คือมีดินน้ำไฟลมนะถ้าเป็นของ ถ้าถ้าเป็นของไอ้บาลีเนี่ยคือดินน้ำไฟลมนะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยตาม ที่เขาไปทำ มาใหม่เนี่ยเรียกว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยพวกตามละครตามอะไรที่ทำนวนไทยเนี่ยอันนี้เป็นของไทยนะเป็นของไทยที่มารุ่น ที่มีสามเอ็ดภพภูมิหนังสือจากจังสีจิดามณีอ่ะนะส่วน ที่อยู่ในบาลีเนี่ยเขาจะใช้ดินน้ำไฟลมนะดินน้ำไฟลมนะครับ อันนี้คือการเรียงกันนะถ้าหากว่าเป็นนั่นบอกว่า รูปเนี่ย รูปเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงนิจจังวาอนิจจังวาเขามันไม่เที่ยงเขาดูจากเขาเห็นแล้วคือเขาเอาจิตไว้ที่กายคือเอาเอาความรู้สึกไว้ที่กายแล้วมันก็ยังหลุดออกไปอ่ามันก็ยังหลุดออกไปหรืออ่าจิตที่มันเจโตวิมุตติกลับมาหรือว่ามันมันตัดกลับมาที่กายเนี่ยตัดกลับมา อ่าพอตัดกลับมาปุ๊บมันก็ไปอีกเหมือนเดิมคือมันมันไม่ได้อยู่กับที่มันเกิดแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างนี้นะอ่าทางปัญจวัคคีย์นี่เห็นแล้วอ่าก็เลยพระพุทธเจ้าถามว่าเนี่ยรูปจะเที่ยงหรือไม่เที่ยงแล้วก็บอกว่าไม่เที่ยงพันเตไม่เที่ยงพยาคานะ อ่าแล้วคราวนี้ก็ต่อมาก็คือ ยัมปนานิจัง ดุขังวิปริณามะอะไรเขาเรียกว่าไม่ใช่ไอ้ ยัมปนานิจังดุขังวาตังสุขังวาติแล้ว ถ้ามัน มันไม่เที่ยงเนี่ยถ้ามันไม่เที่ยงเนี่ยยัมปนานิจังเนี่ยถ้ามันไม่เที่ยงเนี่ย มันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเนี่ยเนี่ยก็คือความหมายของมันนะเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่านะ ท่านก็บอกว่า ทางปัญจวัคคีย์ก็ตอบว่า ดุขังพันเตก็คือเป็นทุกข์พยาค่าเป็นทุกข์ก็จะเป็นทุกข์พันเตนะเป็นทุกข์พันเต จากนั้นก็ถามต่ออีกว่า ยัมปนานิจจังดุขังคือทั้งไม่เที่ยงและเป็นทุกข์เนี่ยวิปริณามธรรมังเนี่ยแล้วเป็นเป็นธรรมที่เราจะกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเราเห็นสมานุปัสสิตุงคือเห็นเราเห็นเห็นว่า เอตังมะมะเป็นเราหรือเปล่าเอโสหมัสมิเป็นของเราไหม อันเนี้ยเอโสหมัสมิ เอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติเนี่ยมันเป็นของเราหรือเปล่ามันเป็นของเราใช่ไหมเป็นของเราหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะเราหมายตัวนี้เนี่ยคือเอตังมะมะเอโสหมัสมิ เอโสเมอัตตาติเนี่ยท่านก็ทางปัญจวัคคีย์ก็บอกว่าโนเฮตังพันเตอ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ ท่านตอบถามตอบกันนะอันนี้รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะรูปนี่ก็คือนี่แหละไอ้ดินน้ำไฟลมนี่แหละอ่ามันเป็นความรู้สึกเนี่ยมันไอ้ ถ้าในในในทางธรรมเนี่ยมันจิตเนี่ยของเราเนี่ยเป็นความรู้สึกนะ ไอ้พวกเราเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ถ้าเป็นดินน้ำไฟลมที่อยู่นอกกายของเราเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันแต่ว่ามันเสื่อมในระยะเวลาที่ มันค่อนข้างนานแต่ว่าถ้าหากว่าเราเห็นในร่างกายของเราเนี่ยมันจะ วิ่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเห็นไหมเวลาเราเราจับเนี่ยหัวใจมันเต้นอยู่ตลอดเวลาคือมันสูบฉีดเลือดเราตัวไอ้เลือดอยู่หลังเราวิ่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันมันไม่เที่ยงอย่างนี้เนี่ยความหมายเป็นอย่างนั้น คราวนี้ท่านก็ไล่ไปเลยตั้งแต่รูปไม่เที่ยงนะรูปไม่เที่ยงก็ไปเวทนาล่ะเวทนาเที่ยงไหมก็ท่านก็ว่าต่อไปเลยนะเวทนา โลเหตังพันเต ตังกิงมันจะถาพิกเวแล้วเวทนาล่ะท่านสำคัญว่ายังไง เวทนานิจจาวานิจจาวาติ เวทนาเนี่ยคือความรู้สึกว่า ทุกข์ความรู้สึกชอบไม่ชอบเนี่ยหรือว่าไอ้ เฉยๆเนี่ยมันเกิดพอผัสสะแล้วเกิดความรู้สึกขึ้นมาเนี่ยคือเวทนาเนี่ย ท่านสามารถจะคุยกันรู้เรื่องว่าไอ้เวทนานี่เป็นยังไงแล้วก็สามารถจะไปดูในร่างกายของท่านได้ดูในใจดูดูในจิตของท่านเนี่ยได้นะดูในจิตของท่านได้เขาบอกว่า เวทนานิจจาวานิจจาวาติ อนิจจาพันเตก็คือไม่เที่ยงก็จะค่ะ ไม่เที่ยงพันเตเนี่ยยัมปนานิจจังดุขังวาตังสุขังวาติอ้าวถ้ามันไม่เที่ยงนะยัมปนานิจจังเนี่ย ดุขังเป็นทุกข์วาตังสุขังวาติคือเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พยาค่าเนี่ยเนี่ยเป็นทุกข์พยาค่ากับดุขังพันเตเนี่ยเนี่ยดุขังพันเตก็เป็นทุกข์พยาค่า อ้าวยัมปนานิจจังดุขังวิปริณามธัมมังเนี่ย คือถ้าหากว่ามัน ไม่เที่ยงแล้วมันเป็นทุกข์ล่ะแล้วมันเป็นทุกข์เลยเราควรหรือกันลังนุตังสมาธิที่เห็นว่าสมานุปัสสิตุงเนี่ยปัสสิปัสสะเนี่ยปัสวิปัสสนาของเรานี่แหละ เราเห็นว่ามันเป็น เอตังมะมะมันเป็นเราใช่ไหมมะมะเนี่ยเป็นเราเอโสหมัสมิหรือว่ามันเป็นของเรามันเป็นเราเป็นของเราใช่ไหมเนี่ยโนเหตังพันเตเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ก็ไล่ไปทีละอย่างนะไล่ไล่เรื่องไล่ไอ้ มาจากรูปรูปมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงเสร็จแล้วก็จะมาเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ต่อมามาไล่สัญญาอันนี้ก็สัญญาก็เหมือนกันสัญญาก็ อะไรนะ <coughs> ดังจริงมันจะถะแล้วจะจะสำคัญ เรื่องสัญญาแหละไอ้ความจำได้ไหมรู้เนี่ย สัญญา นิจจาวานิจจาวาติเนี่ยอนิจจาพันติเนี่ยไปทำนองเดียวกันแล้วก็ ไปสังขารก็เหมือนกันความคิดเนี่ยก็เหมือนกันว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยงท่านก็ไล่ไปทีละทีละขันทีละขันเลย จนไปถึงวิญญาณนั่นแหละวิญญาณว่าวิญญาณในเที่ยงหรือไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงเหมือนกันก็ตอบเหมือนกันเนี่ยคือเปลี่ยนจากคำว่ารูปมาเที่ยงหรือไม่เที่ยงมาเป็นเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงวิยาคาเหมือนกัน เขาเรียกว่า keyword ต่างๆทุกอย่างเหมือนกันเปลี่ยนเฉพาะ คำว่ารูป เวทนาสัญญาสังขารในวิญญาณคือเปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวที่มันเป็นขันธ์ห้าเท่านั้นเอง ซึ่งทุกตัวเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึก ด้วยกันทั้งนั้นเลย <laughs> มันมันสามารถจะรู้กันด้วยความรู้สึกนั้นเลยมันเป็นสิ่งเดียวกันซึ่งตอนแรกนี่ที่หลวงพ่อ เข้ามาแปลใหม่ๆเข้ามารู้ใหม่ๆก็นึกว่ามันแตกต่างกันนะนึกรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเพราะว่าเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันเป็นจิตนะไอ้รูปเนี่ยมันคือรูปเนี่ย จริงๆแล้วพอเราไปปฏิบัติแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกัน มันมันรับรู้ด้วยความรู้สึกเหมือนกันคือรับรู้ตรงที่เป็นมโนมโนวิญญาณอะแล้วมโนวิญญาณมารับรู้เหมือนกัน แต่ว่าไอ้รูปเนี่ยมันมีสองขยักตรงที่ว่ารูปเนี่ยไอ้ เย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยมันไม่ต้องแปลมันต้องไม่ไม่ต้องมาแปลที่ใจไม่ต้องมาแปลที่สัญญามันต้องมาแปลคือสัมผัสสะปุ๊บเนี่ยมันรู้ขึ้นมาเลยมันรู้ของมันเลยโดยที่ไม่ต้องมาแปลที่ใจ ไม่มาแปลโดยโดยอันเนี้ยโดยที่เราไม่ไม่ต้องมาคิดมาปรุงอะไรอีกอะไรความหมายเป็นอย่างนี้ มันก็เลยทำให้ไอ้ รูปเนี่ยมันเป็นตัวที่เห็นเด่นชัดที่สุดท่านถึงให้เกาะเป็นเสาเขื่อนเสาหลักไว้ ให้เราเอาจิตมาไว้ที่รูปบ่อยๆคือให้รู้เย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยให้รู้เย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยบ่อยๆบ่อยๆแล้วจิตมันจะตัดมา จิตมันจะตัดมาพอมันตัดมาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นวิชาหนึ่งก็คือเห็นจิตเนี่ยมันทิ้งความคิดมา พอเห็นมันทิ้งความคิดมาเนี่ยมันความคิดมันดับใช่ไหมความคิดความคิดมันจะก่อนที่มันจะดับเนี่ยมันเห็นก่อนเขาเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ ไอ้นี่แหละคือตัวต้นกำเนิดตัวต้นเรื่องของการที่จะเข้าถึงธรรมเลย ถ้าใครยังไม่ถึงตรงนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยยังยังลำบากอยู่อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆนะ แต่ว่ามันเป็นเส้นผมของภูเขา คือหลวงพ่อกว่าจะเข้าใจได้กว่าจะเห็นไอ้สิ่งนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะ พยายามสังเกตพยายามแล้วมันมันก็ไม่เห็นด้วยความมันแจ้งขึ้นมาโดยโดยความบังเอิญ แต่ของหลวงพ่อเนี่ยทำอยู่กันโอ้มันอยู่รู้สึกจะพรรษาสองพรรษาพรรษาสองกับไปปลายจะพรรษาสามแล้วนะถึงจะเห็นไอ้เนี้ย ทั้งที่รู้นะตั้งแต่พรรษาหนึ่งก็ศึกษามาดูมาพรรษาสองก็ทั้งพรรษาเลยนะพอจะจะ มาดู เราก็เดินไปที่จะไปเอาขยะไปทิ้งแค่ไปเหยียบกิ่งไม้ มันลักษณะมันคล้ายกับงูตกใจตื่นขึ้นมาแล้วเห็นความคิดตัวเอง เห็นว่าเออเฮ้ย นึกว่างูแต่ว่ามันก็เป็นกิ่งไม้แหละแต่นึกว่างูแต่เห็นเห็นว่าเห็นมันคิดอะไรแล้วเห็นมันแจ่มแจ้งเลยนะ เห็นยังชัดเจนว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองที่ว่าเห็นความคิดเห็นความคิด เนี่ยมันถึงจะจะไปเห็นอย่างนี้นะ <laughs> ในแต่ละคนเนี่ยมันจะไปเริ่มต้นมันมันอาจจะไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ว่าแต่ว่าเราจะรู้สึกได้จริงๆว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยมันจะชัดเจนของมันอย่างนั้นเองนะแล้วคราวนี้พอหลังจากที่มันจิตไปเห็นตัวนี้แล้ว แล้วเราทำไปอะไรไปปุ๊บเนี่ยปุ๊บมันพอมาสังเกตเห็นปุ๊บมันจะขึ้นมาปั๊บขึ้นมาปั๊บเราก็จะเห็นหรือเราก็จะเลิกเลิกชาติได้เป็นเรื่องเป็นเป็นไม่ใช่เป็นเรื่องว่าเป็นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองในการระลึกชาติได้หรือว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณนะที่ที่เล่าให้ฟังนะวันนั้นก็คลิปนี้ก็เอาเอาพารากราฟนี้ให้จบเท่านี้ก่อนนะ